มาจมูกยาวไม่น่าเชื่อมาที่นี่จะมีต้นกระถิ่นด้วยนะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสัตว์ค่ะเป็นการมาเที่ยวสวนสัตว์ครั้งแรกของน้องลิซ่าเลยนะคะสวนสัตว์นี้นะคะจะอยู่ที่อาเนมนะคะชื่อว่าเบอร์เคอร์ซูนะคะ ที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเลและแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปเลยนะคะค่ะคลิปนี้นะคะจริงๆไปกันมาตั้งแต่วันที่19มิถุนายนค่ะแต่พอดีตัดต่อคลิปเพิ่งเสร็จนะคะ<อ>ก็เลยเพิ่งได้ลงนะคะ พอเดินเข้ามาในนี้นะคะก็ทําให้คิดถึงประเทศไทยมากเลยค่ะเพราะว่าในโซนนี้นะคะอุณหภูมิจะอบอุ่นเหมือนบ้านเรานะคะรวมไปถึงพืชพันธุ์ต่างๆแล้วก็สัตว์ต่างๆที่อยู่ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์เอเชียเขตร้อนแบบบ้านเรานั่นเองค่ะ Ik heb het zo gekeken naar wat er nu is. Dat is de krokodil. Maar, Maa? is de krokodil. De kleine stok. Ik zie hier vis. Ja, mijn plaadwij. Het is hier visjes. Visjes, hele grote roggen. Rog. Rock. Oh, zie je Eén nog? Nee, nee. Ik zie meer roggen. Dat is de krokodil. Ik heb hem niet gezien.

ตอนนี้ตอนนี้เราจะเข้าไปว้าวโอเชียนที่นี่นะคะโอเชียนเป็นโอเคมาถึวยนยันโอเคมาถึวยนยันจัดกเกมเราจเนเบอร์เรว่เต้นเ้้เ่่้ Kom die ook Het is zie je hele kleine feestjes. Het is hele kleine. beste beste is dat toch? ja. maar Donny is blauw. is niet zo mooie deze. Die had een mooie verkeer. wat ben je? ik zie dan een hele kleine robin. papa is die vis gekomen? papa ben jij die vis gekomen? wat doet die? kijk daar die hier. ja ik zie dat je Vissers hier. Daar, niemand. Daar, zie je? Wie is dat gek? Ik, ik heb niemand gevonden. En die is er niet gek? daar. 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 Ja, daar. Ja. Zie je hoe blij een visje dan de rest? Zo ja, ja, ja maar Lisa? Lisa? Lisa, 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 Đi lisa, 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 đi. lisa, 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 Lucas! Nee. Waaah! Wow. die is echt heel groot! Die is, uh, uh. oh, is oh, aardig! papa, welke vind je de grootste vis? Welke vind je de grootste? Die! Ben die, ja. Weer, die ja. ook groot? Oeh. Ben jij die ook groot? Die? Zullen we dat ook wel? Ik zie alleen een gele vis. Uh. Dat is een klein. Nee, hij hey, hey, yeah. blauwe mond. Ja. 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 Dat is daar. Oh, die is heel groot. En daar lopen. Oeh. Kijk Ja. Drie. Waar is dit?

ป๊าครับสองตัวนี้น่ารักจริง Thank you. คุณมีเด็กว่าตุ๊กแก้วนี่มาสิว่า บรรยากาศสวยงามน้ำก็เป็นสีเขียวฝั่งนี้ไม่เห็นปลาเลยปลาพยูนอะปกติมันจะมีปลาพยูนเล็บ fishy um pouquinho ดีกันแมวเอเทนผักกระเฉดผักกระผักกระถินนะคะนี่ยอดผักกระถินบ้านเรานะคะโอ้ยน่าเก็บไปกินกับส้มตำจริงๆเลยมีมะพร้าวด้วยอ่านี่คือผักผักกระถินบ้านเรานะคะไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีต้นกระถินด้วยนะคนีอะไรนะมีมะพร้าวด้วยนะคะพี่เชื่อ Ooh. And we're happy yeah. Yeah. Oh, oh. <laughs> klimmen, die, ik ben huh? ja. die te die Huh? Zien je hij kijkt naar jou? Ik kan eens bijten. Die bijten ik En eerder les? Ja. En deze bijten? bijten, ja. Dus moet je nooit terechtkijken?

ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับอิสานฮอนแลนด์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ